อาจเพราะเราถูกกำหนดโดยกรอบทางความคิด อาจเพราะข้อมูลที่ได้รับนั้นมันยังไม่เพียงพอ
Each day we are reminded,
อาจเพราะข้อเท็จจริงเหล่านี้ได้ถูก บิดเบือน
each day we say, there's not much that we can do. It seems so far away. So we live our lives in silence,
หากแม้แต่สิ่งเหล่านี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไป
pretending not to hear the voices of our people.
ฉีก กรอบความคิดเดิมๆแล้วมุ่งสู่ทางแห่ง
The cry is oh so clear.
แสงสว่าง เติมเต็มทุกด้านของข้อมูล สร้างสรรค์ความ รู้ที่ยั่งยืน
Why do we stand by spectating
ปรับมุมมองใหม่ๆแล้วเดินหน้าค้นหาความจริง
while our brothers cry jihad?
เสวนาวิชาการเปิดปมวิกฤตการณ์โลกมุสลิม
We are bound by one conviction. We believe in
วันจันทร์ที่ แปดตุลาคมนี้ ณ โรงแรมอิมพีเรียลนราธิวาส เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป
Have you heard of Kosovo,
เพราะเราคือเรือนร่างเดียวกัน
of Afghanistan? Have you heard of Palestine, of Shishan?